สวัสดีท่านผู้ชม อันนี้ขี่รถผมว่าจะไปถ้ำเสรีไทยนะครับ ตรงนี้คือค่ายเสรีไทย แพะเปียงนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นอุทยานเทิดเกียรตินะครับทุกคน อุทยานเทิดเกียรติเสรีไทย ตำบลทุ่งแค้ว อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวชมตรงนี้แล้วผมจะพาทุกคนไปชมถ้ำเสรีไทยกัน เสรีไทยแพร่เป็นกองกำลังส่วนปฏิบัติการต่อสู้ที่สำคัญของขบวนการเสรีไทยที่นำเครื่องบินอเมริกันมาทิ้งระเบิดทำลายหลายจุดที่ตั้งและเส้นทางการเดินกองทัพของกองกำลังญี่ปุ่นนะทุกคน ขบวนการเสรีไทยช่วยกอบกู้เอกราชและอธิปไตยให้กับชาติไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ถ้ำเสรีไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ กองทัพญี่ปุ่นบุกไทยนะทุกคน วันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 นะครับ ทางด้านชายฝั่งทะเลและชายแดนด้านอินโดจีนนะครับ การต่อสู้เกิดขึ้นและสิ้นสุดลงในช่วงเวลา 1 วัน รัฐบาลไทยโดยการนำของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ มีคำสั่งให้ยุติการต่อสู้และลงนามในสัญญาเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นในวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2484 นะทุกคน เหนื่อยมาก ขึ้นมาแป๊บเดียวเหนื่อยละ แต่วิวสวยนะทุกคน วิวด้านล่างสวย เรามาถึงหน้าถ้ำแล้วครับ มันแคบครับทุกคน เช็คความเรียบร้อยก่อน นี่เหรอ ไม่มีไฟนะครับในถ้ำนี้ เราต้องหาไฟฉายมาเองนะทุกคน จะมีทางด้านนี้ด้วย ด้านนี้ไปได้ไหม ด้านนี้ไม่ได้นะครับผม ด้านนี้ไม่ได้ แต่ว่าจะไปได้ สองทางด้านนี้ แล้วก็ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมตรงนี้ก่อน เป็นบันไดไม้นะ นี่บันไดไม้ลงไป ข้างบนก็จะมีหิน หินงอกหินย้อย สวยครับ คือตรงบันไดตรงนี้ลงไป ถ้ำใหญ่นะ ลึกด้วย อันนี้จะเป็นดินตรงนี้คือชื้นนะครับ เปียกทุกคน ชื้น มีความชื้นเปียก สุดแล้วครับตรงนี้ ข้างล่างก็จะประมาณนี้ ข้างบนก็สวยอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกทางที่เหลือกันนะทุกคน ไปส่วนอากาศนี้ก็ไม่ถือกับแย่นะครับ พออากาศก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าเข้ามาหลายคนก็จะอากาศไม่เพียงพอ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันเห็นอ๋อไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับผม นึกว่ามีทางไป เห็นไม้ผุตรงนั้นสงสัยจะเป็นบันไดเก่า อันนี้เอามาใหม่นะครับ บันไดตรงนั้น น่าจะเป็นที่เก็บอาวุธด้วยนะทุกคน เก็บพวกอาวุธสงครามด้วย เพราะว่าช่วงสงครามโลกนี่จะเป็นที่นั่งปฏิบัติธรรมด้วยนะทุกคน นี่ห้องโถงนี้คือมีแค่มีเตียงด้วยหูอย่างใหญ่ ตัวเล็กนิดเดียวหูใหญ่มาก ทางด้านนี้ก็สุดแล้ว มีธารน้ำ หินปูนตรงนู้น มีเป็นซอกหลืบแบบนี้เข้าไปอีกนะครับ แต่ว่ามันแคบมากทุกคน ช่องแคบจริงๆ เราไปต่ออีกทางด้านนู้นนะครับ ขึ้นบันไดไปตรงนี้ก่อน นี่นะ มีบันไดขึ้น ถ้ำเสรีไทย มันก็ขึ้นไปตรง มันลงไปด้านล่างตรงนี้ทุกคน แต่ว่าขึ้นไปตรงนั้นน่าจะไม่ได้นะ มันชันมาก ตรงนั้นนะครับ มันชันขึ้นไปเนินตรงนู้น ด้านล่างตรงนี้มีอะไร ส่อง ว้าว เป็นอย่างลึกอะ ทุกคนลึกมาก แต่มันจะมีบันไดนะครับ ผมว่า แต่ว่ามันผุพังไปแล้ว นี่ทุกคนเป็นห้องใหญ่จริงๆ เป็นธารน้ำนะครับ มีเห็น คือตรงนี้เป็นธารน้ำแล้ว ค้างคาวเยอะ มันเป็นธารน้ำไหลนะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไปชมอีกนิดนึง เดี๋ยวผมก็จะพา ออกไปแล้ว เพราะว่า อากาศมันเริ่มน้อยแล้วนะครับ โอ้ มันสลับซับซ้อนจริงๆทุกคน ข้างบนก็เป็น น้ำจะไหลลงมาทางด้านนี้ด้วยนะครับผม นี่ โอ้ อันนี้คือสุดแล้ว ถ้ามันไปไม่ได้แล้วนะครับ มันแคบแคบมาก ไปไม่ได้แล้วมีแต่น้ำไหลไปได้นะครับ ถึงเราจะคลานเข้าไปก็ลำบากอ่ะ ต้องแนบพื้นจริงๆทุกคน นึกว่าจะไม่ใหญ่ข้างมาข้างในใหญ่ ลึกด้วย เราเดินทาง ไปดูซิว่าจะไปอีกด้านหนึ่งได้ไหมครับ เราออกไปตรงนี้ก่อน นี่นะทุกคนต้องได้ลอดเข้าไปนะ ตรงนี้ นี่ ทานน้ำ คลองน้ำตรงนี้ เราลงมาจากทางด้านนี้นะครับ ตรงบันไดผุๆตรงนี้ ถ้าใครจะมาต้องระวังนะ ว่าตรงไม้มันมีตะปูด้วย มีค้างคาวชนิดเดียวนะครับ คือตัวเล็ก ไม่รู้ค้างคาวเรียกสายพันธุ์อะไร ว้าว คือทางด้านนี้คือ มันเดินสะดวกนะครับทุกคน นี่ใครชอบผจญภัยนะ มันก็สวย สุดแล้ว ไปไม่ได้แล้ว นี่ทุกคนตรงนี้คือสุดแล้วนะครับ มีทางเล็กมาก มีแต่ทางน้ำที่ไหลออกมานะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่เราต้องระวังอีกอย่างนะครับ ทุกคน ภายในถ้ำมันจะมีงูนะครับ เขาเรียกว่างูกาบหมากหางนิลนะทุกคน งูกาบหมากหางนิลนู่นอยู่ตรงนู้น ข้างในนู้นเห็นหนึ่งตัว ไม่รู้อ่ะเห็นหรือเปล่า ตรงเนี้ย งูกาบหมากหางนิลจะนางเป็นสัตว์ที่เชื่องช้านะครับ ไม่เป็นอันตราย อาศัยอยู่ในถ้ำกินค้างคาวอ่ะทุกคน เพราะว่ามองไม่เห็น ตาไม่ดี ไปครับ พาทุกคนเดินทางกลับ และนี่ก็คือถ้ำเสรีไทยนะถ้าใครกลัวหลงนะครับ อย่าพยายามเข้าไปช่องเล็กที่มันสลับซับซ้อนนะทุกคน ไปแต่เฉพาะทางหลักใหญ่ๆนะขึ้นไปทางด้านนี้ มีบันไดผุ มีตะปูด้วยนะ อยู่ไม้อะ ตะปู กลับกัน นี่ทางเข้าเล็กนิดเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม